จ้ะ เว้าถึงผัก ผักป่าบางชนิด ที่สาวเลยเว้านี่มันเป็นกอ มันกอดอก กอหน่อไม้ แต่ว่ากอไม่ใหญ่ มันจะเป็นกอหน่อเพ็กนี่แหละ แต่ก็สิแทงหน่อขึ้นมาคล้ายๆ หน่อไม้ฝรั่ง แต่ว่าเป็นหน่อไม้ฝรั่งป่าจ้ะ รสชาติขม ขม ขมหวานอะ ขมมาก่อน แล้วก็หวานนำก้น แล้วก็เวลาต้มน่ะ จะมีกลิ่นเหมือนเราต้มเผือกจ้ะ คือจะมีแค่ปีละครั้ง แต่ว่าถ้าไปเก็บต้องลักเก็บเอา เพราะว่าถ้ากรมป่าไม้เจอก็ต้องปรับ ถ้าแค่เก็บเยอะก็จับ <laughs> ก็ทำนองนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าของลักกินน่ะมันแซ่บเท่าใดล่ะ แม่นบ่ มันไปลักเอามา แซ่บอีหลีเนี่ย <laughs> พี่เจ็บแล้วจำ เวลาจำก็เยิมนำสาวเลย อีหลีเนี่ย ต้นนี้มันน่าสน แต่ต้นไม้ต้นนี้นะ เดี๋ยวรอให้มันเป็นดอกก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งจ้ะ ต้นไม้ที่บ่มีเด้แถวนี้ มันต้องอยู่ขึ้นเขาไป 2,000 เขาที่สาวเลยขึ้นไปมื้อนั้น สูง 2,500 เมตร สาวเลยขึ้นไปน่ะ ขึ้นไปแล้วก็เลยตัดลงมาดอกหนึ่ง เสี่ยงมา ลักกิน <laughs> พูดถึงของป่าจะลักเก็บลักกินน่ะมันอร่อย คนละลักเด้อ พี่ช่างเอวี โอ้ย คนละลัก คนละลัก เบิ่งวิว เบิ่งบรรยากาศแถวบ้านแถวเลย ตรงนั้นคือลงไปนั่นก็เป็นป่าช้าเด่น อันในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ติดกัน ลักกิน โพดโพ โพดโพ โอ้ย มุ่นตาลาย ป่าบักแตง วิวทางนี้ก็งามแล้วนะ เบิ่งฟ้าโลด ผักกูดมีแต่แม่ต้องขึ้นไปเขา ขึ้นเขาไปจ้ะ ขึ้นเขาไปสูง ต้องมีอยู่แถวๆ ที่มีแหล่งน้ำ ผักชีล้อมก็มีจ้ะแม่ ผักชีล้อมก็มี แต่ว่าลูกกินไม่ได้ บ่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวพาไปเบิ่งผัก ผักกาด ผักกาดตัดแล้ว <coughs> อากาศมันไม่หนาว มันก็เลยบ่ อันยังบ่ดีหรอ อันยังบ่ดีหรอ อันนี้คือดอกไม้ที่ลูกปลูกนะแม่ อันนี้คือดอกไม้ เอาผัดน้ำมันหอยกรอบดี ใช่ ใช่จ้ะ อันนี้ดอกไม้ที่ปลูก ไม่อดละ มีผักบ้านเราด้วย มีจ้า ก็เลยปลูก งามบ่ ที่นั่งปลูกพร้อมแตงมื้อนั้นเนาะแม่เนาะ แม่ อันนี้คือต้นไม้นำโชค คือต้นสี่แสก เขากำลังเป็นดอกกัน เนี่ย ใช่ ถ้าขยันก็ปลูกก็ได้กินจ้ะ อันนี้จะมีสี่แสกนะจ๊ะ อันนี้จะหายากมาก ใบหนึ่งจะมีสี่แสกแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรเนาะ ภาษาอังกฤษน่ะ จำไม่ได้ แต่ว่าสวย ก็เป็นดอกละ ปีนี้มันหนาวช้าแม่ มันก็เลยเป็นดอกขึ้นน้อย เดี๋ยวหน้าร้อนน่ะ ถ้าร้อนมากๆ เขาก็แตกเป็นพุ่ม พุ่มใหญ่เลยจ้ะ อันนี้ก็เป็น อ๋อ พาทัวร์บ้านเลย สตรอเบอรี่ ปลูกได้ 4 ปีแล้วจ้ะ ได้กินแน่น่ะ สตรอเบอรี่กระถางนี้ได้ 4 ปีแล้ว กำลังเป็นลูก ผมปลูกจนรก อันนี้สตรอเบอรี่จะเลยสิได้กินอีกแล้วพุ้นนะ ดกไหม สวยเนาะ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่ง ทางลาวจะมักปลูกกันอันนี้จ้ะ ผักอิหยังกันเนาะ แต่เลยคิดบ่ออก ผมปลูกจนเลย อันนี้ทางลาว ทางประเทศลาวเพิ่นสิมัก อันนี้คือจิ้งจกประเทศอิตาลี โอ้ย มาให้เห็นนี่ ขี้เกียจแหม ขี้เกียจเมืองนอก เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า เห็นบ่ ชัดบ่ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวไม่ซูม ซูม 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 ซูมขี้เกียจ <laughs> บ่ต้องมาหลับตาแป๋วๆ ใส่ปานนั้น พุ้นน่ะ บ่ชัด มาซูม เออ ชัดแล้ว ขี้เกียจจ้ะ ขี้เกียจเมืองนอก นิ่งๆ นะ นิ่งๆ อย่าเพิ่งไป